ว่าพาคี
ไอ้ของดำหน้าด่าน มึงเลวผ่านด่าน สิ้นดี ไอ้ของดำหน้า ด่าน
ทำไมกุสุมา
มึงเลวโดยสันดานสิ้นดี มาขอเมียกู เมื่อตะกี้ กูไม่ปราณี เลยนอนนี่
กราบขอบคุณครับเจ้าของรางวัล ขอบคุณครับ ว่าแก่ดาวร้ายว่องตะวันขอบคุณนะครับ
พี่เห็นพี่ว่องคนเดียวเหรอ
มึงมาขอเมียชาวบ้านทำไม
อยากได้
คนที่มาติดรางวัลมึงทำไมมึงไม่ขอเขา
ขอแล้วเขาไม่ให้
ไม่ให้เหรอพี่ เขาไม่ให้เหรอ
เขาไม่ให้กู ทำไมกุสุมา
ขอมดำจะดับ คนดัง ถ้าใจ มึงคลั่ง เชิญเคลียร์
มา
กุสุมา
ข้ามาได้บ่
ครับ
ภาคีนี เข้ามาขัดขวาง
ภาคินี
องค์กษัตริย์ขอมดำ
เจ้ามาทำไม เจ้าตามเข้ามาทำไมภาคินี เอาสิขอมดำ
ภาคินี
ท่านกำลังจะทำอะไร
ฉันกำลังจะฆ่าไอ้กุสุมา เหตุผลตนใดกับเรา เจ้าถึงออกมาขวางคมดาบเอาไว้ ฉันไม่นึกแม้สักนิดหนึ่งว่า ตัวจริงของเจ้า สวยกว่าที่เธอไปเข้าฝันฉันขมดำซะอีก
ปล่อยนะ
ภาคินี
ของดำ ท่านกำลังจะทำอะไร ท่านถึงขนาดเอาชีวิตของทหารของท่านเป็นหมื่นเป็นแสน มาล้มตายต่อหน้า ในความรู้สึกของท่านชีวิตของคนพวกนี้ไม่เคยมีความหมายเลยใช่ไหม
แต่กุสุมามันกล้าดูถูกข้าพเจ้าของลำ ฉันเขียนสุพระราชสารตามมาสู่ขอเจ้า แต่เหตุผลคนใดกันเรา ไอ้กุสุมาถึงกล้าตอบสารกลับไป ให้ฉันขอมดำ เอาหม้อใหม่แขวนคอมา
ท่านรู้ไหม ตลอดเวลาเราได้ยินชื่อท่านว่ายังไง ท่านเป็นกษัตริย์ที่กระหายศึกกระหายสงคราม ฆ่าได้แม้แต่คนแก่ท่าน ลูกเด็กเล็กแดงที่กำลังอ่อนเยาว์ วันนี้เราประจักษ์ด้วยสายตาของเราแล้ว ว่าท่านเป็นคนโหดเหี้ยมอย่างที่เขาพูดกันจริงๆ ขอบดำ
ทำไมจ๊ะ
ท่านไม่ได้รักเรา ท่านเพียงต้องการตัวเรา เพื่อให้ไปต่อกับการเมือง เพราะถ้าท่านได้ตัวลงไป ท่านก็จะมีสิทธิ์ในผืนแผ่นดินของเรา แต่เสียใจ จำไว้เถอะ ถึงแม้ข้าพเจ้าภาคินี จะแก่ชราจนถึงไม้ใกล้ฝั่ง ถึงแม้องกุสมา จะเป็นเพียงสายลมที่พัดผ่านตา ต่อให้พื้นแผ่นดินต้องถล่มทลาย ก็ไม่มีวัน ที่ข้าพเจ้า จะมีใจให้กับท่าน
ภาคินี ตัวจริงกับนางในฝัน การเจรจามันต่างกัน เธอไปเข้าฝันฉันขอมดำ ว่าเธอปรารถนา ในตัวของข้าพเจ้าขอมดำเจ้าบอกว่าเจ้ารักข้า แต่เหตุผลก็ใดกันหรอกณ บัดเวลานี้ข้าพเจ้าขอมดำพบประจะเจอตัวจริง เธอต้องเกลียดตรงชังฉันขอมดำ
ไอ้หน้าด้าน
ภาคินีทำไม
หากินเอาทางความฝัน
ตามความฝันกูก็สิ
คนกินมากย่อมฝันมาก แค่มึงฝันนิมิตใหม่ มึงก็จะตูมาเอาเมียชาวบ้านหาว่าเมียชาวบ้านเขารัก เขามอบใจให้กับมึง กษัตริย์ยิ่งมึงของดำ
ทำไมไอ้กุสุมา
มึงเป็นกษัตริย์ที่ไร้สติปัญญา สมองหมาปัญญาควาย เอาสิ กษัตริย์ยิ่งกูกุสุมา ชายชาติบุรุษ กูเกิดมาเป็นนักรบ กูตายเยี่ยงราชสีห์ กูไม่หนีเยี่ยงสุนัข จะตัดหัวขั้วแห้ง มึงจะฆ่ากูก็เชิญ
ภาคินี
พี่ขอโทษที่พี่ปกป้องเจ้าไม่ได้ภาคินี
บัดเวลานี้ชีวิตของไอ้กุสุมา อยู่ในกำมือของพระเจ้าขอมดำจะบีบก็ตาย จะคายก็รอด ฉันจะให้โอกาสเธอนะภาคินี
ปล่อยเจ้าพี่เพคะ
ถ้าเธอยอมตกลงปรงใจ เป็นเมียของพระเจ้าขอมดำฉันขอมดำจะไว้ชีวิตไอ้กุสุมา
ไอ้คนดัง
แต่ถ้าเกิดเธอไม่ยอม ฉันขอมดำ จะฆ่าไอ้กุสุมาสามีของเจ้าจำไว้
ภาคินี ฟังข้า ฟังข้าให้ดี เจ้าต้องตั้งสติ เจ้าเป็นมเหสีเทียบที่ข้า จิตใจต้องเข้มแข็งและมั่นคง ข้ารู้ว่าหัวใจของเจ้า มีแต่เพียงข้าเพียงผู้เดียว
เจ้าพี่
แต่อย่าให้ชีวิตของพี่กุสุมาผู้นี้
เจ้าพี่
ทำให้เจ้าต้องมีมนทิน พี่จะตายพี่ไม่เสียดายชีวิต อย่าได้พีกาย ให้กับคนชั่วกษัตริย์คมดำไปอันขาด พี่ยอมตายด้วยน้ำมือของมัน อย่ายอมมันไปอันขาดก็จะไม่พักคิด
ภาคินี
ฆ่ากูสิ
ฉันจะให้โอกาสเจ้า
เอาสิ
เจ้าพี่
ฆ่ากูเลย
ท้า
เอาสิกูท้ามึงเลย
ไม่อย่าทำเจ้าพี่
ผมฆ่ามันเลยพระองค์
รออะไรพระเจ้า
รออะไร
มึงฆ่ากูเลย
อย่า
กูจะไม่ยอมเสียดวงใจให้กับมึงไปอันขาด ถ้าแน่จริงมึงฆ่ากูเลยกูจะไม่ยอมให้ภาคินีไปอยู่กับคนชั่วๆอย่างมึง
ทำไมไอ้ข้า
มึงฆ่ากูเลยมึงฆ่ากูเลย
เจ้าพี่ อย่าไปฆ่าเขาเลยอย่าทำอีกเลย
ท้าทายนักเชียว
อย่าทำอย่างนี้อีกเลย
ได้ เดี๋ยวกูหอมดำจัดให้มึงเองกุสุมา
เอาสิวะ
เจ้าพี่
อย่าไปยอมแม้นะภาคินีพี่ยอมตายอย่าไปยอมมัน
อากิ
ไอ้บัดซบ
ของดำยื่นเข้าปาก
อย่าเอามือสกปรก
ถ้าพาคีนีไม่ยอมเป็นเมีย
ชื่นใจไหมพระองค์อะไรของมึง
กุสุมาตาย
มึงอย่ามาแตะต้องเมียของกู
ทำไมกูจะแตะไม่ได้
อย่าเอามือสกปรก มาแตะต้องผู้หญิงสูงค่าอย่าพาคีนีเมียรักคุกเวรข้า
กูล้างสบู่นกแก้วมาแล้ว
ทุย
ตรงไหนเนี่ย
ไอ้บ้านนอกยังใช้สบู่นกแก้วอยู่เลย
ผมคิดว่าล้างสบู่ล้าง
ไอ้ขอบดำมึงก็มีของมึงบางๆแล้วมึงจะมาเอาอบอวบกูไปทำไม
ทำไมกูสมัง แต่กูต้องการอวบบ้างกูชอบเปลี่ยนรสชาติ
อ๋อหน้าหนาวใช่ไหม
ใช่
มึงเลยต้องการใช่ไหม
ถูกต้อง
เดี๋ยวพอหน้าร้อนมึงก็ทิ้งเมียกู
ใช่ ว่าทำไมเสด็จพี่รู้เสด็จพี่กำลังจะทิ้งอยู่ใช่ไหม
ไม่ทิ้งพี่ไม่ทิ้ง พี่ไม่ทิ้งเมียพี่ไม่อันขาด พี่
ไม่นะ
ชอบเต็มไม้เต็มมืออย่างพี่ อย่ามาแตะต้องเมียกู
เจ้าพี่
โอ้ยไอ้ตำนาน
อะไร
มึงฆ่ากูสิมึงฆ่ากูเลยกูยอมตาย
นี่มึงท้าอีกแล้วเหรอ
กูท้ามึง
ไม่
อย่าขอร้องเลยอย่าทำเสด็จพี่เลยมันติดคอ
เดี๋ยวกูจะให้ลูกกูมากัดมึง
หมาใหญ่นะ ตัวเบลเลอร์เลย
ภาคินีอย่ายอมนะ
ฉันจะนับ1 ถึง 3ถ้าเกิดเธอไม่ยอม
อย่านะภาคินี อย่า
ฉันจะฆ่าไอ้กุสุมา1
เอาสิฆ่ากูเลย
เสด็จพี่
อย่านะภาคินี
เสด็จพี่
พี่ยอมตาย
จะยอมหรือไม่ยอม
อย่ายอมเอ็นขาด
2
มึงฆ่ากูเลย
จะยอมหรือไม่ยอม
เอาสิวะอย่านะภาคินี อย่า
จะยอมหรือไม่ยอม ห้าไม่ยอม
เอาสิ
3ไอ้กุสุมาตาย
เอาสิวะ
ภาคินียอม ตบหน้าสุมาธิราช
สุดยอด ตูดเป็นตูดทำไงดี
ทำไมจับตูดรับเชิญอย่างนี้เนี่ย
ไม่เป็นไรแค่แปะๆได้จับที่ไหนล่ะแค่เคาะเคาะ
แม่
ดูทำเข้า
ร้ายจริงๆนะพี่คนนี้
ถ้าจับต้องอย่างนี้นี่เคาะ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 
มันน่าตีจริงเลย ทุเรศ ไม่สมกับการที่เกิดเป็นชายชาตินักรบ รู้ไหม ทำไมข้าพเจ้าจึงแต่งงานกับท่าน รู้ไหม ทำไมข้าพเจ้าภคินี ถึงยอมตน เป็นข้าบาทบริจาค ก็เพราะข้าหวังแล้วไง ว่าองค์กุสุมา ท่านมีครบทุกสิ่ง ท่านมีทั้งความงาม ท่านมีทั้งความเก่ง ข้าพเจ้าจะไม่อายใคร แต่วันนี้ข้าพเจ้าประจักษ์แล้ว ประจักษ์ด้วยสายพระเนตรของข้าพเจ้าเอง ว่าท่านมันคือไอ้ขี้แพ้ สองมือที่ท่านเคยออกกอบ เราเคยวาดหวังว่ามันจะความสุขที่สุด จะมีอบอุ่นที่สุด แต่เปล่าเลย วันนี้ท่านพ่ายแพ้อย่างราบคาบ ไม่เหลือชาตินักรบให้เราเห็น
ภาคินี
นี่สิ เขามีครบทุกอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการ
จ้ะแม่คุณขนุนหนัง
แก
ใครแก
เหี่ยว
ใครวะ
พระองค์ท่านนั่นแหละ
ใคร
หยาบ โลนเลว
ครับใครวะ
มีทุกอย่างเลย สมใจข้าพเจ้าแล้วภาคินี นี่สิ ชายชาตินักรบอย่างที่ข้าพเจ้าต้องการ
ภาคินี ไม่จริงใช่ไหม
คนอย่างท่าน เมื่อปกป้องข้าพเจ้าไม่ได้ ก็จงจำไว้เถิดท่านกุสุมา อันชายแต่ชายนั่นคือชายสมชาย แต่วันนี้ ท่านจะเป็นได้ ก็เพียงแค่ไอ้ชายเจ้าแมวเท่านั้นแหละ เราขอเลือกไปอยู่ กับองค์กษัตริย์ของดำ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ขอบใจมากภาคินี
ภาคินี องค์กษัตริย์ขอมดำ จึงพาภาคินีกลับแผ่นดิน
ต้องนั่งตัวชามันถูกไฟช็อตไปทั่ว ตลอด เรือนร่าง
เศร้าสิ
เมื่อรู้ว่าเมีย บาดหมาง ความรัก ต้องพังแพ้พ่าย ทอคนดีๆก็กลายเป็นผีดิบ ไปชั่ว กระพริบตาเดียว หัวใจ เมียรัก ลดเลี้ยว หัวไม่เฉลียวเลวร้าย โทนางกากีมันยังดีเสียกว่า เมียเปรียบ เหมือนโมลา ทองลาย
ชมบทบาทการแสดงจากพระเอกนิรันดร์อัญชลีน้องกระแตพรทีวี
นี่เหลือไม่ได้
มนุษย์จ้า มนุษย์
เป็นไงพอได้ผัวใหม่เสียงหวานเลยเป็นไงกุสุมา ชิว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  ชิวชิว
มนุษย์จ้า
เฮ้ย เฮ้ย
มนุษย์
ทำอะไรไอ้กุด
ขอ ร้องจงหยุด ประณาม
ใส่ให้ เอ้าพลัง
แล้วดู
ไอ้กุสุมา มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย มึงทำอะไร
เอาให้เสียศูนย์ไปเลยจิ๊บ
ทำอย่างนี้
ยั่วกูดีนะ
ทำอย่างนี้กับผัวเราได้ยัง
ได้ยินไหมอะไรนะเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
ใช่ดิ
เขาบอกเอาอีกทีนึง มึงดูหน้าไว้นะกลุ่มนั้น
ใครบอกเลย แล้วออกได้ทางเดียวเลยนะ อะ ออกหลัง โอเคจะออกไหนก็ออกแล้ว สบาย
ขอร้องจงหยุด ประณาม
วอนไงวอน อย่าโดนอีกที
อะไรของมึงไอ้กุสุมา
วอน
เมื่อความรัก ไม่งดงามไม่เสีย ให้ความใจง่ายยอมให้เขาด่า ว่า เป็นชั่ว ของเพียงให้ผัว โปรดภัย
ไอ้ลิเกวงสูง
น้องเอ๋ยอย่ากลัว ลืมผัวเก่าๆพี่จะรับเหมา ไม่เกี่ยง
โอ้พระคุณเอ้ย
สารเลว กูเจอพุทธแล้วนะ
ฉันน่าอยู่ด้วย
น้องเอ๋ยอย่ากลัว
มึงจะยั่วอีกนะ
ลืมผัวเงาเงา พี่จะรักเมา ไม่เกี่ยง พูดถึงแต่ตอน นอนร่วมเตียงให้บทรักไม่มีเลี่ยงเหลือหลาย ไปเป็นลานีของพี่เถิดน้อง
เช็ดชุด
อย่าได้เศร้าหมองเมินหมาง ประตูสวรรค์ ทุกชั้นยังว่างพี่จะนับไม่ห่างจางหาย สิ้นฟางกังวล จะพักบนสวรรค์ปลื้มความไว้วันวุ่นวาย ขอโทษด้วยกุสุมา
สร้างความเสียใจให้กุสุมา
เกลียดชัง